ปืนจะว่าเนี่ย
ไอ้ยังไม่ปืนตัวเอง ทำไมทำไม
นี่นี่นี่ อย่างนี้ดิ อย่างนี้นี่นี่ อย่างนี้ ไม่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ต้องอย่างนี้สิ อืม เป็นยัง
ผมขอเวลาเพียงสองวันครับพี่ ผมจะเอาไปเอาเงินที่เมียของผม กลับมาให้พี่ครับ
มึงเห็นเนี่ยกูให้เวลามึงสองวันมึงเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นครับพี่ ผมกลัวแล้วครับ
มึงตาย
เจ๊ครับ ผมไม่ได้หนีไปไหนนะครับพี่พี่ฟังผมก่อนนะครับ พูดเลยพูดเลย ทำไมอันนี้ตัวกำกำแล้วก็สะดุดแขนฟังเออ
โอเคโอเค ไอ้ไหน กูตามหามึงตั้งนานมึงหายหัวไปไหนมาวะ
ผมผมเปล่าหายครับพี่แจ็ค คือที่ผมนั่นน่ะหายไปนั่นน่ะผม พยายามนั่นน่ะ หาเงินเพื่อมาใช้หนี้พี่แจ็คครับ พี่พี่ก็รู้นะผมนิสัยยังไง พี่เชื่อใจผมนะครับ ผมขอเวลาพี่แค่สองวัน ผมจะกลับไปหาเมียผมไปเอาเงินมาใช้หนี้พี่นะครับ
กูให้เวลามึงสองวัน แล้วมึง หาเงินมาคืนกูให้ได้นะ ถ้าไม่ได้มึงก็รู้ว่า ผลของการกระทำจะเป็นเช่นไร
โอ้ผมรู้ครับพี่แจ็ค
ว่า จะเอาลองลองลอง เอาแบบจบ
ถ้ามึงสองวันถ้ามึงไม่โทรหากูไม่ติดต่อกูมา มึงก็ รู้ว่ากูเป็นอย่างไร
ไอ้เจ๊
พี่ครับมึงเป็น